ชีวิตฉันเหมือนเรือลำน้อย ล่องลอยในท้องทะเล ถูกคลื่นพัดพา ลอยไปไม่รู้จุดหมาย สายฝนและแรงลม คลื่นใหญ่น้อยถาโถมใส่ ใกล้จะจมเคว้งคว้างเดียวดาย ต้องโดนพายุร้ายกระหน่ำซ้ำเติม เริ่มจากตัวฉัน นั้นไม่มีใครเข้าใจ ครอบครัวต้องสลาย แยกกันคนละทาง ความรักก็ห่างเหิน เดินคนเดียวอย่างอ้างว้าง ไม่ต่างอะไรกับเรือลำน้อยใกล้อับปาง จมลงก้นทะเล หากชีวิตและใจของฉัน เปรียบได้กับเรือลำนั้น มันก็คงแตกสลาย ต้องพังทลายเพราะความหลายใจของเธอ เมื่อความรักที่ฉันให้ไปทั้งหมดใจเธอไม่ใส่ใจดูแล รักแท้ที่ใจฉัน ให้เธอต้องเจอกับความเสียใจ จะร้องไห้จนแทบขาดใจ สักเพียงไหนเธอก็คงจะไม่กลับมา เมื่อพายุร้ายคือตัวเธอทำใจฉันอ่อนแรง เสแสร้งแกล้งเป็นรัก หลอกให้รักหมดหัวใจ สุดท้ายก็ไม่ไยดี ทิ้งฉันไปอยู่กับใคร ฉันเองต้องเสียใจ รักของเราก็คงไปกันไม่ได้ เธอได้อยู่กับเขา ฉันเหมือนอยู่กับพายุที่เลวร้าย ต้องเผชิญฝ่าฟันไปผู้เดียว คงไม่มีใครเหลียวแล เมื่อมรสุมในใจมันพัดผ่านไป ในไม่ช้าท้องฟ้าก็คงสดใส ก็ยังไม่สายที่จะลืมเรื่องเลวร้าย ที่เคยทำฉันให้เสียใจ ทิ้งไปแล้วเริ่มชีวิตใหม่อีกครั้ง ฝั่งฝันก็คงจะอยู่อีกไม่ไกล ก้าวไปให้ถึงจุดหมายของเรา วันเก่าๆให้ผ่านพ้นไป เรื่องร้ายๆลืมมันไปอย่าใส่ใจ